สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good morning Good afternoon แล้วก็ Good evening นะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็พบกับช่องอะไรครับ
ช่องพลายทองเงินนะครับผมวันนี้ครับ
ช่องพายทองเงินนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเข้าคอร์สนะครับผมแบบ ตัดขนหมอยซอยขนตูดแล้วก็
โอ
เอ้ อ โดยมีช่างนะจ๊ะเป็นช่างไข่ย้อย
ครับ
ไข่ย้อยซาลอนนะจ๊ะรับตัดขนหมอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรนะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับ ร้านนี้เปิดอยู่ตรงไหนครับร้านนี้
เออร้านนี้เปิดอยู่บริเวณในศูนย์คดนะจ๊ะ เปิดเป็นบางวันนะจ๊ะ วันไหนอยากเปิดก็เปิดวันไหนอยากปิดก็ปิดนะจ๊ะ
อ๋อ
ถ้ามาต้อง
โทรมาล่วงหน้าก่อนใช่ไหมครับ
ถ้ามาต้องนัดล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม ปีนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้สองสามปีคงจะได้รีดผมอยู่เนี่ย
นี่ก็แบบว่าบริการแบบ โอ้โห ทุกระดับประทับใจนะจ๊ะ
ครับผม
ดูนะจ๊ะ ดูก่อนดูก่อนสีผมของช่างเอง
อ๋อ สีสีผมทองนะครับ
อืม
ช่างทำเองหรือเปล่า หรือมีคนทำให้
ทำเองกับมือนะครับผม
โอ้ทำเอง
ทำเองกับมือคนอื่นนะครับผม
ทำมือมือคนอื่นไม่ใช่
ใช่นะครับ ตอนนี้ก็
อันนี้ของผมนี่ทำทำเป็นหรือเปล่าไม่ใช่มาหลอกเล่นผม ผมหรือเปล่านี่ อย่าให้เสียทรงนะ
เอาแบบ กลับไปแม่บ้านจำไม่ได้เลย
อ่า ร้านไข่ย้อยชาลอนนะครับ
เอ้านี่หว่า
ไม่มีสาขาใช่ไหมครับ
ไม่มีสาขานะครับเพิ่งเปิดนะเป็น เป็นเป็นถือว่าเป็นหัวแรกเลยก็ได้นะที่ทำให้นะครับผม
โอ้เป็นคนแรกใช่ไหมนี่
ใช่นะครับผม
แสดงว่าเป็นหนูทดลองยาใช่ไหม
เป็นหนูทดลองนะครับผม
โอ้เอาสวยๆเลยนะ
ไข่ย้อยนะจ๊ะรับตัดขนหมอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรนะจ๊ะ
อย่าให้เสียชื่อไข่ย้อยนะครับ ไข่ย้อย
เอฟซีท่านไหนที่สนใจที่จะบริการยืดผมนะจ๊ะ มาได้นะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับ เรียนเชิญได้นะครับผม บริการทุกระดับประทับใจ
ใช่นะจ๊ะใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับผม
ครับ
รอดูได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะมี before แล้วก็ after นะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับก็มาดูได้นะครับ นี่นะครับก็นี่ครับก่อนทำนะครับก็ ทรงผมก็จะประมาณนี้นะครับผม
ผมหยิกใช่ไหมครับ
ผมหยิกนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาดูหลังทำนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ก็กินเองชงเองนะครับวันนี้ถ่ายเองนะครับผม
เดี๋ยวอนาคตนะครับต้องมีตากล้องประจำตัวนะครับผม
ครับ
ใครที่สนใจนะครับมาแวะใช้บริการได้นะครับผมรับตัดขนหมอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อ
ไข่ย้อยซารอนนะจ๊ะ รับตัดขนหมอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรไกลๆเราไปหมดนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไข่ย้อยชาลอตนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับวันนี้
ผมนี่สวยมากนะครับ
โอ้สุดยอดเลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวถ้าติดใจก็วันหลังก็จะมาอีกนะครับผม
เปิดทุกวันพุธนะครับ วันนี้วันพุธนี้นะครับ มีขนมครกนะครับผม
โอ้ วันพุธมีขนมครกด้วย
ใช่ครับ
แล้ววันธรรมดามีอะไรครับ
ไม่มีครับ มีน้ำอ้อยครับผม
โอ้เป็นน้ำอ้อย
สนใจสั่งได้นะครับ ให้คนกินได้ช้างก็กินได้นะครับผม
ครับผม พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม
วันไหนครับ
พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหมวันอาทิตย์อ่ะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่วันหยุดครับ หยุดวันทุกวันพุธนะครับผม
อ๋อ เปลี่ยนแล้วบอก
เปลี่ยนแล้วครับ
แต่ก่อนเห็นว่าหยุดวันอาทิตย์ไง โอ้ผมเริ่มเริ่มตรงแล้วครับ ดูในรูปครับ โอ้เริ่มจากที่หยิกๆงอครับ เริ่มตรงแล้วครับ เริ่มจะสวยจะหล่อแล้วครับทีนี้ครับ
สวยจนแม่บ้านจำไม่ได้นะทีนี้นะครับ
อ๋อครับ ยืดหนวดได้ไหมครับ ยืดหนวดผมได้ไหม
เออยืดหนวดไม่ได้มันร้อนนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็จัดให้ได้นะครับ
อ๋อ
ผมนี่แบบสวยมากนะครับ นี่คือไอดอลของไข่ย้อยนะครับ ไข่ย้อยจะไว้ผมยาวแบบนี้นะครับผม
อ๋อครับ อ๋อครับ
อนาคตนะครับ อนาคตอัน
อันใกล้นี้
ไกลๆนะครับ ผมนี่ไว้ยาวกี่ปีครับเนี่ย
โอ้ หลายปีครับ สองสามปีแล้วครับ
โหสองสามปีไว้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ไข่ย้อยได้ไว้ได้เกือบปีแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ยาวเลยนะครับ
ผมว่า เพราะว่ามันไม่ยาวอะไรผม มันร่วงครับผม
อ๋อผมร่วงนะครับ
ครับ มันเลยไม่ยาวครับ ธรรมดาก็สงสัยยาวกว่านี้แล้ว อันนี้มันร่วงมั่งครับ แล้วก็
ร่วงผมบางศีรษะล้าน
ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ ธรรมดาครับ ควานช้างครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม
มันเป็นสไตล์นะครับ
อืม เป็นสไตล์ของเรานะครับ
ผมตรง
วันนี้ก็เลยมีช่างใจดีนะครับ จากคุณไข่ย้อยครับมาเสริมเติมแต่งทรงผมให้ครับ ขอบคุณคุณไข่ย้อยมากๆเลยนะครับผม
เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจมาแวะใช้บริการได้นะครับผม
เฮ้ยสิหาโมงแล้ว
ช่วยแต่
อีกหลายปีแล้วเนี่ย
บ่ทันดอกอันนี้ไปกลับช้าแท้
เริ่มจะรอแล้วครับเริ่มจะรอแล้วครับ
ไปไปอีสานไปสาย ถนนรถลงทำโอที
มื้อนั้นจำได้อยู่ไดที่ว่าถามไอ้การว่าตุ๊กตาไม้
เอ๊ะ
เท่าไหร่น่ะ
ลืมอะไรไปวะเนี่ย ลืมอะไรไปวะเนี่ยฮะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณไข่ย้อย
สวยรอไปเลยนะครับผม
อ๋อ กลับไปบ้านในเมียจำไม่ได้เลยใช่ไหม
กลับไปบ้านนี่แม่บ้านจำไม่ได้นะครับ โอ้โหใครเนี่ย
อ๋อ ไม่ผมตรงกันเลยใช่ไหม
ใช่นะผม ไป ไปสระที่ไหนมานะ
อ๋อ คนแถวบ้านก็จะต้องตกใจ ผมทำไมตรงแต่ก่อนผมงอยิกใช่ไหม
ใช่นะผม
โอ้สงสัยควานลีนต้องไปทำร้านมาแน่เลย กลับบ้านไปนี่นะครับผม โอ้โห ผมเริ่มตรงแล้วครับผม สลวยเลยครับสลวยแล้ว <laughs> โอ้ในรอบหลายปีนะครับที่ได้ยืดผมนะครับนี่หลายปีนะครับเพิ่งได้ยืดผม ว่าไม่มีช่างนะครับผม นี่ก็ มีช่าง
ฝึกงานมา
ไข่ย้อยชาลอนมาทำให้นะครับวันนี้ครับโอ้สุดยอดมากเลยนะครับ
สนใจแวะเข้ามาใช้บริการนะครับได้นะครับผมไข่ย้อยซารอนนะครับรับตัดขนหงอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรนะจ๊ะ
ครับผม เป็นไงเนาะฮือเป็นยังไงเนาะ
ยอดไปเลย
สุดยอดเหรอ สุดยอดไปเลยครับปลายผ้าด้วยครับพี่น้อง
อืม ผมยาวมาก
ถ้าของควานเล็กมานี่พอดีเลยตรงเหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ควานเล็กอ่ะ ควานเล็กเซมสันขวัญเมืองนะ ถ้ามาถ้ามาใดนี้ผมตรงเลยเนาะ
คนเล็ก
สลวยเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าเพราะของควานเล็กก็จะยงๆเหมือนกันนะครับ แต่มันจะโยงกว่านะของควานเล็กอ่ะ
ผมตรงนะครับจริงๆ
อ๋อครับ
จริงๆแล้ว
ครับ
แต่ผมบางไปนิดนึงนะครับผม
ผมบางครับก็ไปตามกาลเวลาครับ อายุมากครับก็จะ
อายุถึงยี่สิบยังครับ
โอ้ยเตปิ๊บดังอยู่ครับเลยแล้วครับ เลยยี่สิบไปแล้วครับยี่สิบสองครั้งแล้ว
ยี่สิบสองครั้ง
ครับ
ยี่สิบเก้าครับยี่สิบสองครั้ง
อ๋อไม่ใช่หลักสีแล้วครับผม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม
เป็นไรครับยังโหลเหมือนเดิมเหรอ
ยังหล่อเหมือนเดิมครับยังแบบนึกว่าแต่รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับที่ชมนะครับผม
ไข่ย้อยก็เพิ่งสิบเก้านะครับย่าง้
โอ
ย่างยี่สิบปีนี้นะครับผม
ครับผม
หรือว่าจะทำเป็นรอนก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้นะครับ
ทำแบบไหนครับ
ทำเป็นรอนม้วนรอนนะครับผม
โอ้ แบบนี้ก่อนนะครับแบบนี้ก่อน เอาแบบยืดผมตรงก่อน
เอาตรงวันหลังนะครับจะทำเป็นรอนนะครับสวยๆครับเดินแบบสะบัดบ๊อบไปเลยครับ
ไหนแบบไหนแบบคุณไข่ย้อยนะ
ไม่
แบบไหนแบบไหน ใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม
โอ้แป๊บเดียวครับ ก็สงสัยคลิปหนึ่งพอดีเนาะ
ใช่แล้วนะครับ
ถ้าผมดกหน่อยคงจะสวยกว่านี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวผมบางกว่าหน่อยนะครับผม
ไข่ย้อยจะไว้ยาวแบบนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่ปีนะครับ ถึงจะได้ทรงนี้มานะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผมรอดูผลงานนะครับผม ไข่ย้อยชาลอตนะครับผม
โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงปลายนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณไข่ย้อยถ่ายให้ เอฟ ซี ดูข้างหลัง ว่าเป็นยังไงนะครับผม ฝีมือ จะเป็นยังไงครับ ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ให้คุณไข่ย้อยให้ดูฝีมือข้างหลังหน่อยนะครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างหลังเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โห หืม
เป็นไงครับ
ดูนะจ๊ะ
สลวยไหมครับ
ดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะแบบ ก่อนแล้วก็หลังนะจ๊ะยืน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 ขึ้นหน่อยได้ไหม ดูนะครับผมหืม ดูนะครับ อือหือ
สุดยอดเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะครับแต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่นะครับ หน้าก่อนนะครับต้องใช้ ครีมบำรุงด้วยนะครับผม
โอ้โห นึกว่าเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะมีครีมบำรุงผมนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับผม
ครับ
เพื่อให้ผมนุ่มลื่นนะครับเพื่อให้ผมแบบ ลื่นนะครับก็บำรุงผมนะครับผม เพื่อที่จะแบบ ผมจะได้มีน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ ก็จะนุ่มสลวยมาแบบนี้นะครับ
ครับ
อืมกลับไปนะครับคนที่บ้านจำไม่ได้นะครับก็
ใส่ได้แฟนคนใหม่เนาะ จำไม่ได้
ใช่ครับได้แฟนคนใหม่นะครับ
ครับผม
มาเขาขอที่ไหนมาเนี่ยไข่ย้อย ร้อย ไข่ย้อยซาลอนนะครับรับตัดขนหมอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรนะจ๊ะนะจ๊ะ
ร้าน โอ้ ดวงอาทิตย์ขึ้นสองดวงแล้วครับ นี่ขนาดอยู่ในมุมมืดนะครับ
โอ้โห ผมนะครับ สลวยมากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับก็โอเคนะครับผมต้องขอบคุณคุณขย้อยมากเลยนะครับผม
ต้องขอขอบพระคุณอ่า อะไรนะคุณลูกค้าผู้ทรงเกียรตินะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มาใช้บริการไข่ย้อยซาลอนนะจ๊ะรับตัดขนหมอยซอยขนตูดทั่วราชอาณาจักรจ้า
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม